ใครที่เป็นสายเนื้อแนะนำเลยว่าห้ามพลาดร้านนี้ เมนูมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสุกี้หรือว่าลวกจิ้มก๋วยเตี๋ยวเอยใดเมนูข้าวเขาก็มี ใครไม่กินเนื้อเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่เขาก็มีนะ แถมยังขอกากเจียวได้ไม่อั้นเลย จนอยู่ที่ร้านนะเนื้อทอง อยู่บางบัวทองใกล้กับวัดเล่นเนื้อยีสองอยากกินอะไรมีหมดมียันหม้อไฟเลยแก
ที่ร้านเขาเป็นห้องแอร์แล้วก็มีน้ำใบเตยให้ฟรีด้วย ขอเปิดด้วยเมนูข้าวต้มหมูชามใหญ่
เครื่องแน่นๆ ตัวน้ำซุปหอมแล้วก็กลมกล่อมต่อด้วยเมนูสุกี้หมูแห้ง น้ำจิ้มสุกี้ที่นี่เข้มข้นไม่เหมือนใคร วุ้นเส้นก็เหนียวนุ่ม ผัดมาหอมกระทะ และนี่เด็ดมากเมนูผัดกะเพราเนื้อตุ๋น
ต่อด้วยเมนูคั่วไก่ไข่ตอก
จอกไข่ตรงกลางเพิ่มความนัวไปอีก ตัวเส้นมีความนุ่ม แล้วก็หอมกระทะอร่อย และอันนี้จะเป็นลวกจิ้มเนื้อ มาพร้อมกับน้ำจิ้มสุดแซ่บอันนี้ รสชาติแซ่บเด็ดจริง จิ้มกับอะไรก็อร่อย
นอกจากนี้เขายังมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ด้วย แล้วราคาดี 50 บาทเอง แล้วโรยกากหมูลงไปเลยจุกๆ เพราะเขาให้ฟรีเติมได้ไม่อั้น
รสชาติซุปกลมกล่อมหอมมะระตุ๋นบอกเลยว่าอร่อยไม่เหลือ และตามมาด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส ตัวน้ำซุปกระดูกของเขาคือหอมกลมกล่อมมาก และวัตถุดิบที่ให้มาคือดีๆทั้งนั้น ตัวเนื้อตุ๋นคือละลายในปาก
ราคาแต่ละอย่างจับต้องได้แน่นอนเริ่มต้นที่ 50 บาท ตามไปลองกัน